ธรรมบรรยายยามเช้าเนาะ หลวงพ่อจากมามาจากไปบิณฑบาตพอดี ก็เลย มีเวลาอยู่ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงโดยประมาณนะ วันนี้ ตรงกับวันเสาร์ ที่สิบเดือนกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนแปดนะวันนี้นะหลวงพ่อบุญทันอฏฐกาโมณ วัดป่าบึงวังยาวตำบลเกิ้ง อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ได้มา ทำหน้าที่เนาะเจริญสุขเจริญในธรรมกับทุกท่านทุกคน วันนี้หลวงพ่อ มา พบปะยามเช้า เลยจะเดินไปเนาะทางไปหน้าหน้าวัดเนาะ ทางไปหน้าวัด ทางเข้าวัดนั่นแหละถ้าพูดถึงตามหลัก ทางเข้าวัดเนี่ยมาทำความเข้าใจเนี่ย หลวงพ่อจะเดินไปข้างหน้าด้วย พอมีเวลาหลวงพ่อก็มาพบปะนะเล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟัง วันนี้หลวงพ่อจะรอโยมเขาเดินทาง จากเมืองเหนือมาจากลำพูนมา กว่าจะถึง ถ้าคนไม่คุ้นชินทางก็พออย่างเร็วที่สุดก็สิบสองชั่วโมงโดยประมาณ จริงๆนานกว่านั้นโดยซ้ำไป <laughs> เพราะว่าจังหวัดลำพูนกับจังหวัดเชียงใหม่ห่างกันอยู่แค่ประมาณ ยี่สิบหกโลนะระหว่างจังหวัดนะ พอหลวงพ่ออยู่แถบนั้นหลวงพ่อก็เลยรู้ ลำพูนหลวงพ่อเคยจำพรรษาอยู่สองปี สองพรรษา นอกนั้นก็อยู่ตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างก็อย่างที่หลวงพ่อเคยเล่าให้ฟังว่าการที่อยู่ในบางทีก็มันก็อิสระเนาะ อิสระพอสมควรในยุคนั้นเวลานั้นก็อิสระมากมากพอสมควร นอกพรรษาหลวงพ่อไป อยู่ที่นั่นบ้างอยู่ที่นี่บ้าง คือในยุคนั้นไม่ได้ไม่ได้ยึดติดอะไรประมาณมากมายนักหนาให้เป็นต้นเนาะ ก็เลยก็หลวงพ่อก็เลยอยู่หลายที่ไปหลายจุด เหมือนกับจังหวัดตากหลวงพ่อเคยอยู่กำแพงเพชรก็เคยอยู่นะถ้าพูดถึงตามหลัก นครสวรรค์ไปบ่อยแต่ไม่ค่อยได้อยู่นานนครสวรรค์ ไปบ่อยตอนที่หลวงพ่อไปอบรมพระ เผยแผ่ พระเผยแผ่ อันนั้นก็ก็หลวงพ่อก็ ไปหลายวันเหมือนกันอยู่ที่นครสวรรค์นั่นนะ ตั้งแต่โน้นเจ้าวาดวัดนาเชือกเป็นเณรน้อยอยู่เลยเมื่อก่อนเนี่ย เป็นเณรน้อยอยู่ หลวงพ่อจะเดินมาดูป้ายตรงนี้ดูป้ายหน้าวัดด้วยอะไรด้วย อืม ทำความเข้าใจนะ ทำความเข้าใจหลวงพ่อไม่ได้ เล่าแต่ธรรมะครับเราก็เปรียบเทียบให้ฟังเปรียบเทียบเปรียบให้ฟังเนาะ เปรียบเทียบที่ต่ำเป็นที่ที่สูงที่ต่ำที่คนดีคนชั่วอะไรประมาณนั้นนะ ทำอะไรก็ช่างเราถ้าทำความเข้าใจแล้วมันก็แต่ต้องฟังให้จบนะ บางทีถ้าเราฟังไม่จบไปเข้าใจว่าโอ้ หลวงพ่อนินทาใครเนาะจริงๆมาการนินทาคนชั่วเพื่อจะเปรียบเทียบว่า คนชั่วไม่ดีเท่ากับคนไม่ไม่ดีเท่ากับคนดีหรอกกันแล้วนะเนาะ ไม่ดีเท่ากับคนดีหรอก คนดีดีกว่าทำดีดีกว่าเลยนะทำดีดีกว่าเนาะ ทำดีดีกว่า อันนี้คือบริเวณหน้าวัดนะหลวงพ่อมาหน้าวัด นี่คือมีพุทธรูปมีพุทธรูป เป็น สัญลักษณ์ ทางนี้ก็ อีกฝั่งอีกบ้านหนึ่งเนาะอีกบ้านหนึ่งนู้นทางนู้น ขี้เมฆเยอะเลยช่วงนี้ก็เป็น ไม่ไม่ใช่เรียกว่าพายุนะเป็นฤดูกาล ฤดูกาลเข้าพรรษา ก็เป็นอย่างนี้ฤดูกาลเข้าพรรษา ก็เป็น ดูดูก็สดชื่น สดชื่น จิตใจก็สดชื่นตาด้วยสายตาตาเนื้อก็เออชุ่มฉ่ำ สดใส <laughs> เขียวชอุ่มมัน ไม่ใช่แสงบัดหูบัดตาอะไรนะ ไม่ใช่บัดแสงบัดหูบัดตาเลยนะ ก็มีบางวันทีนี้บางคนก็ถามหลวงพ่อมาหลวงพ่อไล่เวลาไล่สดเวลานะก็แล้วแต่เวลาแล้วแต่โอกาสนะอย่างเมื่อวานหลวงพ่อก็ เมื่อวานนี้ไปธุระทั้งวันเลยนะถ้าพูดถึงทางหลวงพ่อไปที่โรงเรียนพิเศษ อันนี้เก็บมาเล่าให้ฟังเนาะหลวงพ่อ ทำงานเรียกว่าทำงานเป็นกรรมการสงเคราะห์เป็นกรรมการ ประมาณว่าอยู่ตรงนั้นก็นานหลายปีแล้ว ถ้าจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาก็ เจ้าหน้าที่ตั้งแต่โน้นตั้งแต่ผอ.คนแรกจนปัจจุบันเขาไม่ได้ทิ้งหลวงพ่อเขา บางทีก็โทรบอกกระทันหันโดยซ้ำไปนะ อืม เมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ ก็จะออกจากโรงเรียนพิเศษได้เมื่อวานนี้ปาก็ตั้ง <laughs> เที่ยงกว่าประมาณเที่ยงครึ่งประมาณเที่ยงครึ่ง ที่หลวงพ่ออยู่อยู่โน่นตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมง ก็ไปทำหน้าที่นะ จริงๆก็สงสารลูกหลานนั่นแหละลูกหลาน ลูกหลานที่เขาเกิดขึ้นมาเขาพิการมาตั้งแต่เกิดบางทีก็ น่าสงสารเขาน่าสงสาร ก็เห็นเป็นประมาณบางคนก็หน้าตาก็ดีดีแต่ สมอง เป็นออทิสติกนะนะออทิสติกบ้างแล้วก็พิการทาง หูทางตาบ้างพิการแขนขาบ้างอย่างนี้เป็นในลักษณะอย่างนี้ หลวงพ่อเห็นแล้วก็หลวงพ่อก็ เมตตาสงสารแล้วก็เลยได้บางสิ่งบางอย่างก็สงเคราะห์เขา คำว่าสงเคราะห์ในที่นี้เด็กมีทั้งหมด ทั่วมังสารคามนี่นะทั่ว มันมีศูนย์ตรงนั้นศูนย์ตรงนี้มีมันมีศูนย์ก็ ของของจังหวัดของอำเภอแยกไปที่แกดำก็มีที่ ชื่นชม เชียงยืนก็มีกุสุมก็มีบลบือก็มี ทางวาปีทางพยัคฆภูมิพิสัยก็มีรวมๆมันได้ อืมเกือบครึ่งพันนะเนาะ <laughs> เกือบครึ่งพัน ต้องดูแลรักษาต้องดูแลรักษาแต่มีผู้ปกครองนะต้องเข้าใจมีผู้ปกครอง เขาเคย ถ้าถ้าไม่ช่วงโควิดเขาก็มาเยี่ยมหลวงพ่อบ่อย มารถตู้มาเยี่ยมที่วัดนะมาเยี่ยมที่วัด เอาเด็กเอาลูกเอาหลานมา ทัศนศึกษามาอะไรอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ ก็มาเห็นว่าคือคืออาหารที่มันเหลือที่บิณฑบาตหลวงพ่อก็ จริงๆก็สงเคราะห์เข้ามาหลายปีแล้วนะ แล้วโรงเรียน โรงเรียนนั่นด้วยโรงเรียน อ่า เขาเรียกว่าโรงเรียนบ้านหนองโพดด้วยแล้วก็ศูนย์คนชราแล้วก็สถานพินิจ สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน ก็ศูนย์เด็กเล็กด้วยนะศูนย์เด็กเล็กด้วยแต่ก็ไม่ใช่ วันไม่ไม่พร้อมกันนะอาทิตย์หนึ่งก็ วันจันทร์อีกที่หนึ่งก็วันจันทร์อีกที่หนึ่งก็วันพุธอีกวันหนึ่งก็จะวันศุกร์อะไรนะจ๊ะ ที่กับข้าวที่อาหารที่เหลือนะ แล้วพ่อก็สงเคราะห์เข้ามาตลอด ลูกหลานก็ดีใจเนาะ ได้นมกล่องหนึ่งเขาก็ดีใจ ได้ข้าวสักถุงหนึ่งช้อนหนึ่ง <laughs> เขาว่าถุงหนึ่งเขาก็ดีใจ ก็สงเคราะห์มาตลอด สงเคราะห์มาตลอดเนาะ จะได้เข้าใจนี่นี่หลวงพ่อจะให้ดู อันนั้นนะคือน้ำนะ น้ำ อันนี้บึงน้อยก็เรียกบึงน้อยแต่มัน น้ำไม่ค่อยใสนะน้ำไม่ค่อยใส น้ำไม่ใสแต่ถ้าบึงใหญ่เนี่ยใสสะอาดเลย ใสสะอาด มันมีบึงน้อยกับบึงใหญ่ มันเป็นแหล่งน้ำเนาะวัด บึงบางยาวแถวบ้านบางยาวแถวนี้มันอยู่อยู่กับแหล่งน้ำก็เลยก็เลยไม่รู้สึกรู้สาว่ามันมันแห้งตรงไหนมันแรงตอนไหนอะไรลักษณะ ก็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 ไม่ค่อยได้รู้สึกอะไรแต่ว่าถ้าว่าแรงแรงแดดเปรี้ยงๆนั้นมีอยู่นะพอเข้าใจแต่หมายถึงว่าถ้าธรรมดาแล้วก็ ก็จะอยู่กับน้ำอย่างนี้แหละอยู่กับน้ำ ไม่ไปเห็นที่อื่นแรงโอ้แรงจริงๆทาง เขตบรบือ เขตบรบือเขตบาปีนะ น้องพ่อไปมาโอ้โหอย่างนี้ ถ้าพูดถึงภาษาง่ายต่างกับบ้านเรา <laughs> ต่างกับบ้านเราบ้านเราคือบ้านวังยาวบ้านวังยาวนี่จะ สมบูรณ์แบบ สมบูรณ์แบบ คำว่าสมบูรณ์แบบในที่นี้ก็หมายถึงว่า ไม่ไม่ค่อยแรง ฝนไม่ตกก็มีน้ำ คำว่า บ้านกึ่งวิถีคืนคุณดีสู่สังคมหลวงพ่อทำงานอย่างนี้ทำงานสังคมอย่างนี้เลย เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้หลวงพ่ออีกอย่างก็หลวงพ่อก็ไปพาท่านไปส่งพระอยู่ที่ ที่ที่อุบลนะที่อุบลที่ บ้านยางเครือ วัดสุภัทมงคลสาขาหนองประพงที่สามสิบห้า ที่สามสิบห้าอยู่ที่อำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลเมื่อวานนี้นะ เมื่อวานนี้ ไปก็ไปก็กลับมายังไม่มืดแต่ซ้ำไปไปตอนเที่ยงกลับมา ประมาณ สี่ห้าโมงเย็น ไปส่งเขาก็รีบกลับ คือพระท่านท่านเป็นรุ่นพี่แล้วทีนี้เป็นรุ่นพี่เสร็จแล้วท่าน ง่ายๆคือท่านไม่ไม่นั่นท่านพระไม่ครบ ปกติในธรรมในวินัยเนี่ย จะมีพระห้ารูป ด้วยกันถึงจะ ทอดกฐินได้ ต้องจำพรรษาถ้วนไตรมาสนะ จำพรรษา อ่าไม่ใครติดตามบ้างน้อนี่ โอ้โยมโยโอโยมพวงทองสนิทนิดติดตามหลวงพ่ออยู่ พวงทองสนิทนิดติดตามหลวงพ่อตลอดนะ ก็ หลวงพ่อไม่ได้ไปวัดนาเชือกเพราะว่าช่วงนี้ก็ ตาอาจที่อยู่นั่นก็อยู่กับหลวงพ่อเมื่อวานก็ขับรถไปอุบล วันก่อนก็ขับรถไปที่นู่นที่บึงกาฬ ที่บึงกาฬ ที่ทุ่งนาเขียวๆตรงนี้แหละมันทางจะผ่านวันก่อนก็เจ้าหน้าที่ก็มาหาหลวงพ่ออยู่ กราบสาธุสาธุเจ้าค่ะ นี่เจ้าโยมพวงทองนะ ก็เวลานี้ก็จะคนมีเคยมีคนติดตามหลวงพ่ออยู่บ้างแต่แต่หลวงพ่อไลฟ์สดตั้งแต่นนตั้งแต่ตอน ตีสองตีสามนะไลฟ์สดคือ จัดรายการไปด้วยทุกวันนี้ก็โควิดนะเนาะหลวงพ่อจัดรายการอยู่ที่กุฏิแต่ก็ส่งไปโน่น ส่งไปสถานีวิทยุ วันนี้วันเสาร์นะวันนี้วันเสาร์ก็อย่างที่หลวงพ่อบอกตลอดว่า วันเสาร์ ถ้าเราไม่ทำดีมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น ถ้าวันเสาร์เราทำดีมันก็ต้องมีอะไรดีอ่ะใช่ไหม วันอาทิตย์เราทำอะไรดีก็มันก็มีดีอ่ะ ถ้าเราไปทำชั่วก็ แต่วันเดือนปีมันไม่เกี่ยวไง มันเกี่ยวที่การกระทำของเรา การกระทำชัดเจนเลยนะการกระทำมันไม่ใช่ว่า วันเสาร์ทำดีแล้วไม่ได้ดีไม่ใช่วันอาทิตย์ทำดีไม่ได้ดี จริงๆวันไหนๆถ้าเราทำดี เราถ้าเราทำดีแล้วก็ได้ดีทั้งนั้นแหละได้ดีแต่ถ้าเราก็ต้องทำไปเรื่อยเนาะ ไม่ใช่ทำแป๊บเดียวทำนิดเดียวก็บอกจะได้ผลบางผลอย่างนี้เป็นต้น มันก็ บุญนำกรรมแต่งมันอันนี้ก็ใช่บุญนำกรรมแต่งมันกรรมเก่า บุญเก่า บุญเก่า บุญเก่าของใครมากกว่ากัน บุญกุศลที่มันเกิดขึ้นแล้วใครทำบาปไว้มากกว่ากัน มันก็มีมีเหตุที่ไปที่มาอยู่นะต้องเข้าใจนะ ถ้าเราไม่เข้าใจในเหตุที่ไปที่มาโอ้ วันนี้ตวันนี้ฝนจะตกเราจะห้ามได้ไหมก็ห้ามไม่ได้ วันนี้จะเรา ปรับเลยปรับมันเป็นกลางคืนได้เลยมันปรับได้ไหมก็ไม่ได้ ตอนนี้มันเป็นกลางวัน ประมาณแปดโมงอ่าประมาณแปดโมงเช้า สองโมงเช้านี่แหละ สองโมงเช้า อย่างนี้เป็นต้นเราต้องทำความเข้าใจว่า มันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว เรามาเจอ เรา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 มาอยู่ ช่วงระยะหนึ่งเท่านั้น เขาทำหน้าที่ของเขาอย่างนี้แหละ เขาทำหน้าที่ของเขามาตลอด แต่เราพอดีเรามาพบมาผ่านมาพบมาผ่านมาเจอเขาพอดีไง มาเจอเขาพอดี เราเกิดขึ้นมามาเจอกับสิ่งเหล่านี้ เจอตั้งตั้งหลายเรื่องนะถ้าคิดถ้าคิดล่วงหน้าไว้นะคิดคิดไว้ก่อน คิดไว้ก่อนว่าก่อนเราป่วย ตอนตอนนี้เรายังไม่ป่วย คิดไปคิดมาโอ้ย ถ้าป่วยขึ้นมาทำไงเนาะถ้าป่วยขึ้นมาเราเห็นไหมล่ะคนที่ป่วยก่อนเรา เราเห็นไหม อันนั้นมันก็บอกเราชัดเจนนะ เราก็คงไม่ต่างจากเขา ความความตายก็เช่นกัน ตอนนี้เรายังไม่ตายแต่มีคนตายให้เราดูอยู่ตายให้เราเห็นอยู่เยอะเยอะมาก เยอะมาก ในหลักของคำสอนสัจธรรมความจริง นี้ความจริงไม่พ้นก็คือความความตายทุกคนก็ต้องตาย เกิดมาสามคนก็ตายสามนะเกิดร้อยก็ ตายร้อยนะเกิดทั้งโลกมีทั้งโลกนี้มีชีวิตทั้งโลกก็ตายทั้งโลกนั่นแหละ แต่มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเท่านั้นเองมีตัวตายตัวแทนเท่านั้นเอง ถ้าพ่อแม่ตายก็เหลือลูกเหลือหลาน ถ้าลูกหลานตายก็ เหลือพ่อเหลือแม่มันก็มีอยู่บ้างเพราะมันไม่ไปตามคิวเกิดก่อนเกิดหลังไง ตอนตายมันเป็นอย่างนี้ ท่านสอนว่าถ้านั่นถ้ารู้เท่าทันมันตามหลักความจริงแล้ว เราจะไม่ได้มาประมาทไง เราจะได้ก้มหน้าก้มตาทำคุณงามความดี ไม่ใช่ไปยุให้ตักบาตรจังหันกันทั้งหมดก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ คือง่ายๆเลยคือหมายถึงว่าต่างคนต่างต่างทำดี ทำดีแล้วถ้าเผื่อมันมี ถ้ามันเผื่อมันมีดี มากกว่านั้นเรามีของอะไรนะ ถ้าของบางทีไม่จำเป็นนะเผื่อมันจำเป็นสำหรับคนอื่นเราก็แบ่งปันเขาบ้าง แบ่งสรรปันส่วนแบ่งกัน แบ่งเบาภาระกันนะ ถ้าได้แจกได้แบ่งก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหม ถ้าบางคนก็ไม่ใช่ หลวงพ่อถึงบอกให้เติมน้ำใจเข้าไปมากๆถ้าขาดน้ำใจแล้วยุ่งเลยนะ อย่าไปขาดน้ำใจนะ เรามีจิตจิตเรามีจิตเมตตา เรามีใจเมตตา อ่า คำว่าเมตตาคือมันเห็นก็ว่าสัตว์ในโลกนี้ก็ เขาก็รักสุขเกลียดทุกข์เช่นกัน เราก็เช่นกัน เขาก็เช่นกันก็รักสุขเกลียดทุกข์ อยากได้ความสบายอยากได้ความร่ำรวยแต่แต่ทำไมมันความร่ำรวยไม่ทัดเทียมกัน อ่า หลวงพ่อท่านได้บอกบ่อยๆว่า อ่ามัน ไม่มันไม่ใช่จนกระจุกนะจนนี่กระจายเลยแต่ถ้ารวยเนี่ยอาจจะกระจุกกันอยู่ก็ได้ อาจจะกระจุกอยู่ในตระกูลนี้ ในตระกูลนี้ อย่างเงี้ย แต่ถ้าถ้าพูดถึงตามหลักนะมันมันมันกระจุกอยู่ ถ้าจนมันกระจายเลย อย่างเป็นหนี้เป็นสินเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดอย่างนี้เป็นต้นเนาะเราคงพอเข้าใจเยอะ กระจายกันไป หลวงพ่อก็ทุกข์ อย่างน้อยๆก็ทุกข์ ทุกข์เป็นนิดมันมีอยู่ ลุกขึ้นมาต้องล้างหน้าล้างตาต้อง อ่า ล้างหน้าล้างตา ขี้ฟันขี้หูอะไรหลายหลายอย่างนะองค์ประกอบ อ่าไหนจะทุกข์ไปห้องน้ำไปนู่นไปนี่ เห็นไหมเวลามันบังคับเรามาแล้ววิ่งจุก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 ลงต้องวิ่งเลย อ่าเวลาเราจะไป อ่าเราเอาเข้าแล้วเราไปเอาออกไง เอาออกมันบังคับเราเลยนะต้องเข้าใจนะ มันบังคับ ท่านถึงได้กล่าวไว้บอกว่า เวลานั้นน่ะ เวเวลามันจะออกนะมันบังคับเราถ้าท้อง ไส้เราเสียบ้างอะไรบ้างก็อันนั้นก็หนักเลย อันนั้นก็หนักเลย เราต้องมาทำความเข้าใจมันหนักอะไรรู้ไหม มันก็หนัก ตามหลักความจริงนั่นแหละ ความจริงมันเป็นอย่างนี้เป็นเฉพาะเราไหมก็ไม่ใช่ไม่ใช่ทุกเฉพาะเราไหม กินอิ่มแล้วสบาย ถ้ากินไม่อิ่มมันไม่สบายก็ทุกข์ หิวมากก็ทุกข์มากอ่ะ หิวน้อยก็ทุกข์น้อยเออมันเป็นอย่างนี้ เราตามทันไหมล่ะเรารู้เท่าทันมันไหมถ้าเรารู้เท่าทันมันมันก็มันก็จะสะดวกกว่าดีกว่าดูดีกว่า แต่บางคนไม่ใช่ไม่เข้าใจ บางคนไม่เข้าใจ อ่า เราจะไปเถียงความจริงมันก็เถียงไม่ได้ใช่ไหมเถียงไม่ได้ หลวงพ่อถึงโอ้สลดหดหูใจนะอย่างยกตัวอย่างพ่อแม่ พ่อแม่เตือน ใส่แมสแล้วมันผิดกฎหมายไม่ถ้าไม่ใส่นี่บอกกฎหมายมันออกมาแล้ว ถ้าใส่แมสมันมันถูกต้องตามกฎหมายแม่ไม่มีเงินไปเสียให้นะหมื่นสองหมื่น ผ่านพาโลอะไรรู้ไหมอยู่ที่อยู่ที่ อยู่ที่สุรินทร์ กระทืบพ่อตายเลย ตายเลยแหละ กระทืบพ่อตายเลย อ่า มันเป็นลักษณะอย่างนี้ หลวงพ่อว่าโอ้ลำบากเนาะถ้าคิดได้คิดได้ประมาณนี้ก็ยุ่งเลย แบบนี้ยุ่งเลยเนาะ กระทืบทั้งตึงตายเลยนะ ต้องจัดงานศพแล้ว ตัวเองก็เป็นทุกข์เป็นโทษแล้วก็จริงๆมันมันมาจากอะไรสาเหตุก็แน่นอนที่สุด <laughs> ก็ ยาบ้ายาว่าเสพเกินขนาดนั่นแหละ ถ้าเราเสพอะไรเกินขนาดเข้าไปแล้วยุ่งอะเนาะ มันยุ่งแน่ๆอืมมันยุ่ง อ่าทุกวันเสาร์หลวงพ่อจะมีรายการธรรมะสะกิดใจ ทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จุดศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะ ตอนตีสามถึง ถึงตีสี่ แต่ถ้าตอน สิบเอ็ดโมงเช้าที่สวทมหาสารคาม หนึ่งร้อยหก เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ อ่า เวลา สิบเอ็ดโมงเช้า หลวงพ่อก็ออกรายการอยู่ที่นั่น ออกรายการอยู่ที่สวทมหาสารคาม บางคนก็ยังถามสวทสวทเนี่ยย่อมาจาก สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดมหาสารคาม ถ้าสวทสวทมหาสารคามสวทขอนแก่นสวทสุรินทร์อย่างยกตัวอย่างสวทเมืองโคราชอันนี้เราต้องทำความเข้าใจ ของสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ของรัฐบาล เขาให้เวลาหลวงพ่อโอ้ตั้งหลายปีแล้ว เขาถวายเวลาเนาะเขาให้เวลา หลวงพ่อก็ไม่ได้ไปเสีย เสียค่าเวลาเท่าไหร่ไม่ได้เสียค่าเวลานะ หลวงพ่อก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้ทำหน้าที่ เขาให้เวลาแล้วก็อุทิศตนเถอะ ถ้าไม่เสียสละก็ไม่ได้ไปทำเอาถ้าไม่เสียสละถ้าไม่มีกระจิตกระใจก็ ก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำเลยนะถ้าพูดถึงตามกลางอันนี้คือเสียสละงานสังคมงานสังคมอย่าง ที่หลวงพ่อไปโรงเรียนพิเศษอย่างนี้เป็นต้น ไปโรงพิเศษโรงเรียนพิเศษกลับมา ไปเกือบทั้งวัน ไปเกือบทั้งวัน แทบจะไม่มีเวลาแทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนแต่ก็ ก็สู้ได้ไม่เป็นไร สู้ได้อยู่นะไม่ใช่สู้ไม่ได้ ไม่ใช่สู้ไม่ได้ อันนี้คือลานธรรม ลานธรรม ตอนนี้เวลานี้ เราทำอะไรอยู่ตอนนี้บริเวณบริเวณแถวนี้ ฝนตกเนาะฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตก ฝนตกมากเลย ฝนตกหนักอยู่นะ ฝนตกหนักอยู่ ฝนตกหนัก อันนี้โอ้ ป้าย ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ป้ายตรงนี้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ แต่ก็ดูดีนะออกแบบมา <laughs> เป็นรถ เป็นรถ มีไม้ด้วยอะไรด้วย อ่าอันนี้ ทำมาจากนู่นนะทำมาจากนู่น จังหวัดสุรินทร์นะ ท่านเอามาส่ง ท่านท่านเอามาส่ง อ่ะ อันนี้โน่น เห็นไหม เมื่อก่อนนี้หลวงพ่อเคยบอกว่า รังผึ้งเป้าไปหมดแล้ว มันย้ายถิ่นย้ายที่แล้ว ย้ายถิ่นไม่ย้ายถิ่นไปไหน ย้ายถิ่นไปไหน เนาะก็ นี่แหละคือในส่วนหนึ่งที่ น้ำไหลเลยนะ โอ้ครูบาแสนติดตามอยู่ ครูบาแสนติดตามหลวงพ่ออยู่อืม อืมครูบาแสน ครูบาแสนอยู่บ้านดอนแดงนั่นนะ แขวงสารวันทางสปป.ลาวนั่นนะ ติดตามหลวงพ่ออยู่ อืม ติดตามนี่ก็ หลวงพ่อตรวจดูก่อนนะตรวจดูก่อน ไม่ได้ใส่แว่นแต่ก็หมายถึงว่าก็พอพออ่านได้อยู่ พออ่านได้ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเดินมาที่ เดินมาที่ศาลา ศาลา เราบันไดเข้าไปซ่อมอยู่ พอดีต้นไม้มันโค่นลงมันโค่นลง มันพัง ก็เลย เอาไปซ่อมอยู่ บริเวณป่า แล้วพ่อเนาะ ใช่ดูทางนี้เป็นก็บริเวณป่า กุฏิหลังนี้กุฏิยกพื้นตอนที่น้ำท่วม ตอนที่น้ำท่วมหลวงพ่อก็เลย น้ำท่วมโวยเมื่อก่อนลำบากเหมือนกันนะ แต่ทุกวันนี้มันมีทางลงไงเขาเรียกว่ามีทางลงคือหมายถึงว่า เมื่อก่อนประตูน้ำก็อยู่ที่ตอนนี้ก็ยังที่บ้านบางยาวก็มีประตูน้ำ สำหรับไอ้ลงลงน้ำฉี่นะ สำหรับลงน้ำฉี่แต่ทีนี้มัน มันดีขึ้น เขาเขาปล่อยทางลงอยู่ตรงนู้นอยู่ทาง ตำบลท่าสองคอน ตำบลท่าสองคอนก่อนหน้านี้จากนี้ไปประมาณสัก แต่นี่ไปประมาณสัก ไม่ถึงสิบโล มีประตูน้ำลงที่ฉี่อีกก็เลย วัดก็เลย บรรเทาลงได้เยอะ บรรเทาได้เยอะ ถ้าถ้างั้นก็คงจะเจอ เวลาน้ำมันนะคือคือจริงๆน้ำชีมันเอ่อขึ้นมาเต็ม น้ำชี เต็มแล้วมันลงไม่ได้เท่านั้นเองน้ำลงไม่ได้ ต้อง อยู่อยู่กับน้ำหลวงพ่อจึงได้บอกว่า ในความรู้สึกของหลวงพ่อก็ไปเห็นที่อื่นแล้งก็น่าเห็นใจนะแต่ที่ที่เขตที่หลวงพ่ออยู่ตรงนี้มัน มันก็รอแต่ว่า มันมามากมันจะท่วมไหมนะลักษณะลักษณะถ้าผนังไม่กั้นผนังไม่กั้นมันก็คงท่วมเนาะแต่ถ้ามันนี่ผนังไง ผนังไม่ขาด อยู่กับผนัง ผนังกั้นน้ำนะ ก็เลยก็เลยดีไป ก็เลยดีไป อ่าวันนี้ก็คง พอสมควรเนาะหลวงพ่อพบปะไปแค่นี้ก่อน ก็จะลงไป ภัตกิจคือลงไป ฉันข้าวก่อนนะฉันข้าวก่อนนะ เราพอให้ดูต้นไม้ตรงนี้ให้ดูต้นไม้ธรรม ต้นไม้ต้นนี้มาจากชลบุรีนะนะ คุณพระคุ้มครองทุกท่านทุกคนนะผู้ติดตามขอบอกขอบใจด้วยอะไรด้วย วันนี้หลวงพ่อ